อ่ะสงสัยปากนกแก้วไหมครับอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ อ่ะวันนี้ก็ยังอยู่กับหัวหน้าจรวยคือเก่าครับ มาสู่อาณาจักรหัวหน้าจรวยหลังจากเมื่อวานนี้ฝนตกหนักนะ เมื่อวานนี้หัวหน้าจรวยก็ ไปเกตทาง1 วันครับ วันนี้ก็เลย ได้มาขุดสระคือเก่า อ่ะอันนี้ก็เอ้าท่อแตกหรือเปล่า เจ้า เหลืองอลามงามแท้ คือเสียงเป็นอย่างนั้น อ่ะอันนี้เราก็มาดูทางขึ้นครับ หลังจากฝนตก มาดูกันว่า รถแต่ละคันจะลั่นไหม อ่ะคือเสียงอย่างนั้นเหลืองอลามงามแท้ อ่ะดูป่าเย้ยแต่งตัวครับ ตาเยาะเย้ยนะ แต่งตัวเท่มากวันนี้ อ่ะ ทีนี้มาดูเหลืองอลามงามแท้ครับ ว่าจะขึ้นลั่นไหมเที่ยวที่แล้วติดอยู่ตรงนี้นะ คลิปที่แล้วนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่2อ้าวไม่ไหวโอ้ เอ้ย ท่อแตกหรือเปล่า คือเสียงท่ออย่างนั้น ไหวไหม ไปแล้วเหลืองอลามงามแท้ ขึ้นบ่อแบบ เกือบ จม อ่ะ มาดูเจ้าล็อกคงควยครับ ขับโดยป่าเย้ยนะ มาดูกันอู้น่วมเหมือนกันครับทางขึ้น หลังจากฝนตกใส่ เราจะยืนอยู่ตรงทางขึ้นนี่แหละครับ คลิปที่แล้วผมยืนอยู่ตรงนั้นนะ หัวหน้าจรวยเอา ก้อนหินโยนใส่น้ำเปียกเลย กระเด็นหมด บอกแล้วหัวหน้าจรวยเจอน้ำไม่ได้นะ มาแล้วไล่สังกัดสีแดงจึ้งครึ่ง ตอนนี้ไม่รู้ว่าไล่สังกัดคันสีเหลืองเป็นไรครับ เสียงแปลกๆนะ เราก็มาดูเจ้าล็อกคงคุยครับว่าจะขึ้นไหวไหม อามน้อยซอยยิกยิกซอยจริงๆ เราถามอามน้อยก่อน ไปเทที่ไหน ไปเทที่ไหน ครับ
สวัสดีครับดีครับผม ไม่ต้องสวัสดีเอ็กหรอก ขอโทษกระเหลืองขาด
ขาดเลยอ่ะ อ้าว เวรกรรมครับ ไร้สังกัดคันสีเหลืองครับขอท่อขาดโอ้หัวหน้าจรวยเดี๋ยวจะขึ้นไม่ไหวนะน่ะ เพราะ โอ้เจ้าล็อกของคุยเจอใส่เยอะอีกแล้ว ไหวไหม มาแล้วเหยียบจำปอกครับ พุ่งครับงานนี้ ตายเย้ยไหวไหม ไหวไหม โอ้ไหวสบายสบาย ไปแล้วไปดูรถคันสีเหลืองกันเป็นไร เห็นบอกอามน้อยบอกว่าขอท่อขาดนะ ไปแล้วจะล็อกของคุย เป็นไรขาด
อยู่ บ้านพี่
ขาดตรงไหน โอ้
นี่มีโต๊ะอ่อน
โอ้มันสั่นมันให้ตัวได้เยอะ
เอาไปโต๊ะ
มันให้ตัวได้เยอะครับเป็นขาดเลยเฮ้ยมันมีรอยเชื่อมตั้งแต่ทีแรกกันดิ
เชื่อมหลายทีแล้ว
ตอนนี้ได้สังกัดคันสีเหลืองก็ จะไป อันนี้ก่อน
ต้องถามตาเนบดูว่า
เชื่อมคอท่อ
แกอยู่บ้านไหม ถ้าแกอยู่บ้านนี่
อ่ะเราก็เดินมาดูที่ขึ้นครับคันสีเหลืองก็ ไปอู่ก่อน ไปเชื่อมคอท่อนะครับคอท่อขาด เพราะดูรอยแล้วก็ คอท่อนี่เชื่อมมาหลายรอบแล้วครับ มันไม่มีข้ออ่อนนะมันให้ตัวได้เยอะก็เลยขาดครับ อันนี้ก็ไปเชื่อมท่อก่อน เหลืองอลามงามแท้ อ่ะ มาดูคันสีแดงจึ้งครึ่งครับ จะลั่นไหมเจ้าอามน้อย โอ้แดดออกดีครับวันนี้ ฝนไม่น่าจะตก คันสีเหลืองก็ตอนนี้ก็วิ่ง2คันไปก่อนครับ ไม่นานเดี๋ยวคันสีเหลืองจะมา ตอนนี้ก็คันสีเหลืองเอารถไปทำคอท่อกันครับคอท่อ ขาด อ่ะเราก็มาดูคันสีแดงจึ้งครึงกันมั่ง ว่าจะลั่นไหม ว่าจะอยู่ตรงนี้ไหม ใส่เยอะเหมือนกันครับ หัวหน้าจร๊ยสายโหด อ่ะเต็มแล้วครับ มาดูเจ้าอามน้อยซอยยิกๆว่าจะลั่นไหม ยวบ ตึ๊บ เครื่อง210ครับสบายอยู่แล้ว นี่เหยียบนิดหน่อย โอ้กระเตือละเห็บ มีลื่นนิดหน่อยครับ นี่ครับมันจะมาลื่นอยู่ประมาณช่วงนี้แหละ ตะกุยขึ้นครับ ยุบ หัวหน้าโจเลยก็รอ ช่วงเวลารอรถ6ล้อครับก็ จกดินไว้กองไว้ก็ได้จกง่ายนะ หัวหน้าโจเลยเรา นายอีกคนไม่กี่เที่ยวครับก็จะได้เวลาพักกินข้าวแล้ว ข้าวเที่ยงนะพี่น้องนะ โอ้ น้ำเยอะซะเหลือเกิน เราไปอยู่ใกล้ไม่ได้หรอกครับเดี๋ยวหัวหน้าจร๊ยแกล้ง เหงาเลยรถวิ่งน้อยครับหัวหน้าจร๊ย <laughs> เราก็จะดัก รถลอยอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูที่เทครับไม่รู้ว่าที่เทเข้าง่ายหรือเปล่าหรือว่ายากก็ยังไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาไปเทที่ไหนนะ โอ้แดดร้อนมากครับวันนี้เมื่อวานนี้ฝนตกวันนี้แดดร้อน ยังไงเนี่ยฝนฟ้าอากาศ หัวหน้าจร๊ยเดินมาทำอะไรเนี่ย เอ๊ะ มาทำทางเหรอผมก็ต้องหนีก่อนแล้วครับถอยครับ ผมไม่อยู่ใกล้หรอก ถอยถอยถอย น่าจะมาทำทางหรือเปล่า จริงๆด้วย ช่วงเวลารอครับ หัวหน้าจร๊ยก็ทำทาง นี่ครับ ยุบครับตรงนี้ วันแรกนั่นก่อนฝนตกดินแข็งอยู่ มาวันเมื่อวานฝนตกยุบเลย ลื่นด้วย ถ้ารถไม่มีดอกยางนี่แย่เลยครับ โอ้เจ้าฟันปีศาจนี่ก็ จะหมดแล้วครับ จะ อีกไม่กี่งานก็น่าจะได้เปลี่ยนละ นี่ครับ แต่งให้เรียบ ให้รถหกล้อขึ้นง่ายๆนะพี่น้องนะ นี่ครับ จะขึ้นยากจะยุบอยู่ประมาณช่วงนี้เลยครับ จากตรงนู้นก็ดินแข็งอยู่แข็งมาไม่ยุบนะมันจะมายุบอยู่ประมาณช่วงนี้แหละ ยังอยู่กับบ่อปลาไหลคือเก่าครับ <laughs> เขาเรียกบ่อดินทรายหรือว่าบ่อ อะไรบ่อขี้โคลน บ่อหินโอ้ มีหลายชื่อให้เรียกครับ นี่ฝีมืออยู่แล้วหัวหน้าจร๊ย อ่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม คลิปนี้ก็พาพี่ๆเพื่อนๆมาดูตรงทางขึ้นครับ คลิปนี้ก็ เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแล้วกดติดตามช่อง YouTube เอกดัมซิงให้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ